กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาล่าบัวลอยกระต่ายกัน มันเป็นกิจกรรมแลกลูกอมนะครับบัวลอยกระต่ายเนี่ยถ้าเราได้ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณยี่สิบเก้าชิ้นและบัวลอยกระต่ายผมต้องการอีกแค่ชิ้นเดียว พอถ้ามันได้ครบสามสิบอะสามสิบชิ้นผมจะเอาไปแลกชิ้นส่วนปีกสีส้ม มันจะแลกได้ประมาณสองร้อยชิ้นส่วนแล้วเราก็จะผมของของเก่าผมมีอยู่เก้าสิบ มันก็จะเป็นสองร้อยเก้าสิบผมจะแลกปีกไอตัว ปีกส้มมาได้สองอันแต่ถ้ามีแล้วอ่ะมันจะได้เป็นชิ้นส่วนในการอัพเสริมแกร่งนะครับ ถ้าผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะถ้าพูดชื่อผิดอะไรผิดนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ยบัวลอยกระต่ายเนี่ย นี่รอบนี้ไม่ออกรอบแรก <coughs> ผมจะรีดันสงครามได้อยู่ประมาณสี่ครั้งนะครับ ก็กี่ครั้งที่หนึ่งครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว อ่ะเมื่อกี้บัวลอยกระต่ายออก ออกแล้วก็จบ จบแล้วแต่เราก็ รีเผื่อไว้เลยรอบรอบหน้าอะไรก็ได้เพราะว่ากิจกรรม มันสามารถเอากลับมาใช้ได้อีกไง มันพอแล้วรอบสุดท้ายมันใช้สองร้อยได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ นี่พอได้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอามาแลกนี่แลกปีก ไอตัวนี่ลองลองโบสุ ผมมีแล้วไงพอมีแล้วปุ๊บ มันจะต้องใช้ชิ้นส่วนอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบในการแลกปีกสีส้มนะครับตอนนี้มีปีกแดงแล้วก็ปีกทองนะแต่ที่มีแค่แลกก็มีอยู่ได้ แค่นี้เลยนะจ๊ะไม่เห็นอัปเดตมาสักทีนึง แล้วก็ไอตัวบัตรแฟชั่นแฟชั่นนี่ก็หาค่อนข้าง ยากพอสมควรรอในกิจกรรมได้ลูกอมมันก็มีแต่ปีกนี่ก็ มารอบเดียวเลยชิ้นส่วนปีกแดงเนี่ยผมจำได้ตอนนั้นผมได้มาจากกิจกรรมเติมเงินผมจำได้เติมไปประมาณห้าร้อยได้มาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยชิ้นส่วนเนี่ย ถ้าคิดแล้วปีกแดงนี่ถ้าแลกเติมอย่างนั้นอ่ะตกอยู่ สองพัน ถือว่า ค่อนข้างแพง สำหรับเกมอย่างนี้เลยนะจ๊ะแพงมากเลยเพราะว่ามัน ลงดันไปทำอะไรแบบ มันไม่ได้เหมือนเกมแบบแนวอันนั้นอะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่ะ อันนี้มันเป็นเกม turn-based อ่ะมันก็จะแบบฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอลังการพวกตามชุดแฟชั่นแฟชั่นอะไรไปก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเรามาแลกกันกิจกรรมแลกลูกอมนี่เลย นี่ไง บัวลอยกระต่ายผมมีอยู่สามสิบขนาดรีไปสามครั้งนะ รีไปสามครั้งผมได้มาอันเดียว ดวงมันอย่างเงี้ยตอนแรกมันก็จะมีพวกหีบชิ้นส่วนเศษสัตว์ขีแดง ปีกส้มแล้วก็ชิ้นส่วนปลุกพลังเหลือง แล้วก็หีบเศษสัตว์ขีแดงเหมือนกันแล้วก็ปลุกพลังแดง ชูลิงแดงชิ้นส่วนขุนพลแดงแล้วก็พวกนี้ก็จิปาถะไปนะครับแต่ที่ผมต้องการผมต้องการชิ้นส่วนปีกขั้นสูงนะครับผมจะแลกไปเลย นี่พอได้มาปุ๊บ พอเราได้มาเป็นชิ้นส่วนแล้วมันจะ อยู่ตรงคำว่าหลอมนี่เผื่อคนอื่นยังไม่รู้นะเผื่อคนเริ่มเล่นใหม่ กดอื่นๆ แล้วกดหลอมรวมนี่แล้วก็อยู่ตรงปีก มันจะบอกอยู่แต่แต่ละปีกสีส้มเนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนไม่เหมือนกันนะ รัศมีกิเลนใช้อยู่ที่ สองร้อย ดูดีๆนะ ลงโบสุใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนจูรี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ อมตะใช้อยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าผมแลกลงโบสุผมจะได้ สอง อัน น่าจะนะ ถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ประกอบมานี่ผมได้ สอง อันจริงด้วย เห็นไหมแต่ถ้ายัง รัศมีกิเลนผมได้อันเดียว รัศมีกิเลนได้อันเดียว แล้วก็เซนจูรี่ก็อันเดียวเหมือนกัน ผมจะเอาตัว ลองโบสุผมจะเอาสองอัน ปึ๊บ เห็นไหมถ้ามันมีแล้วมันจะเขียนว่ายังไงท่าน จะบอกประมาณนี้จะถูกแยกจำนวน <coughs> เป็นหลิงวู หลิงวูคืออะไร หลิงวูคือนี่ เข้ามาที่ปีก เสริมแกร่ง นี่เลย หลิงวูหรือไอ้ขนนกอะตัวเนี้ย ขนนกเนี่ย หรือมาใช้ในการอัปเกรด ถ้าอัปเกรดสูงสุดตัวนี้เลเวลมันไปได้แค่ร้อยยี่สิบสูงสุดนะ แต่ก็กว่าจะไปได้ถึงร้อยยี่สิบก็หมดตัวหลิงวูไปค่อนข้างเยอะ ถ้าอัพขึ้น ผมแนะนำถ้าอัพอะอัพเพิ่มทีละสิบละสิบดีกว่า พลังจะบวกค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งห้าสิบเอ็ดเองนะครับกำลังจะขึ้นหกสิบ ถ้าขึ้นหกสิบ มันจะได้ เอช พี ขุนพลทั้งหมดบวก หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอประมาณ ปีกนี่จะใส่ของลูกเล่นอะไรได้เยอะมากเลยนะ ปีกแดงก็จะใส่พวกรัศมีคีเลนหรือใส่พวก ไอไอตัว ป้องกันได้นะ แต่ธงไทร่าที่ผมได้มาได้มาจากกิจกรรมตอนนั้นนะที่มันครบรอบอะไรไม่รู้มันแจก แล้วก็เปิดช่องพวกหยกหรือรูนเป็นสามเป็นสี่ช่อง ปีกส้มเป็นสาม สามช่อง ปีกแดงสี่ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมาอัพไปตัวเพิ่ม พี วี พี Damage ตอนนี้ดองพวกหีบเหิบไว้ได้ เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเราหลอมไปแล้วเราได้ปีกแดงหรือปีกทองที่มาใหม่ที่เราต้องการ เราสามารถ หลอมใหม่ได้หรือพูดง่ายๆว่ารีไซเคิลอุปกรณ์ที่เราอัพไปแล้วกลับคืนมาได้นะครับ แต่ต้องเสียทอง สองร้อย ทอง โอเคนะ แล้วก็มีพวกสมุดภาพ เปิดตามสมุดภาพก็ตามนี้เลยนะครับ มา เราแลกไปยังวะ แลกแล้ว เหลือประกอบ มา ลองโบสุสองอัน ตกลง ปรับเห็นไหม หนึ่งอัน ปีกส้มหนึ่งอัน ได้หลิงวูพันห้า ผมได้ ไอตัวลงโบสุหรือปีกส้มสอง ผมก็จะได้หลิงวูสามพัน ถือว่า สามพัน เยอะไหม ก็พอประมาณ ไม่เยอะมาก แต่ถ้าอัพพลัง ได้ประมาณไหนก็เดี๋ยวต้องมาดูกันเลยว่า จะได้ประมาณเท่าไหร่ ผมจะไม่กดอัพเร็ว เพราะว่ามันไม่ลุ้นนะครับ เราจะกดไปทีละอันละอัน ตอนนี้พลัง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสามล้านหกแสนนะครับ ถ้าจบแล้วพลังบวกมาประมาณเท่าไหร่ ก็ช่วยรวมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ผมจะกดทีละหนึ่งครั้งนะครับ ใช้เหรียญค่อนข้างสูงพอสมควรก็ดองเหรียญพวกนี้ไว้ด้วย นี่ดองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันใช้เยอะอยู่ ใช้อยู่ประมาณ <laughs> ลิ้นพันกัน ใช้อยู่รวมๆประมาณ นับก่อนสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านประมาณหกล้านต่อหนึ่งครั้ง โอ้เยอะอยู่นะ ของผมมีเท่าไหร่เนี่ย พันหมื่นแสนล้าน พันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน เยอะอยู่ ดองไว้พอสมควร มา ครั้งที่หนึ่งไปแล้ว ตอนแรก สามสองหก ตอนนี้มาเป็น สามสามศูนย์ ประมาณถั่วเฉลี่ยประมาณครั้งละ สี่แสน เพิ่มมา อ่า ครั้งหนึ่งประมาณ สี่แสน เมื่อกี้ได้มา แปดแสน แล้วนะพลัง นี่ล้านสอง รวมๆมาแฮกบวกให้ผมด้วยแล้วกัน ผมไม่ได้นับอยู่แล้ว เราจะมาลุ้นหลิงวูว่าจะพอถึงเลเวล หกสิบไหม สามพัน นะ ผมอัพคาไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด ประมาณ เก้า ครั้ง ไม่รู้ว่าพอไหม ตอนนี้เหลืออยู่ สองพัน แต่อัพครั้งหนึ่งก็ถือว่าคุ้มละ เหรียญนี่หมดเยอะมากครึ่งๆอ่ะ ไปแล้วครั้งละ สี่แสน เหลือ พันสี่ พันสี่กับ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สามตอนแรก สามสอง สามสองหก ตอนนี้ สามห้าแปด แค่อัพแค่เนี้ย พลังก็บวกหลายล้านแล้วอ่ะ ถ้าอัพถึงเลเวล หกสิบ นี่ เอช พี ขุนพลทั้งหมดผมจะบวกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะ เมื่อเสริมแกร่งปีกถึงเลเวล หกสิบ ตอนนี้ ห้าสิบเก้า จะขึ้น หกสิบ แล้วนะ ถ้าใครเห็นทันว่าพลังขึ้นมาประมาณเท่าไหร่ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ใช้เหรียญค่อนข้างสูง ย้ำอีกที ดองเหรียญไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะอัพปีก เสริมแกร่งไป ปั๊บ ได้มาล้านหก ได้มาประมาณล้านหก เหลือ เหลือเศษหน่อยอัพไปเลย อืม หมดโตดเป็นที่เรียบร้อยได้มาสิบขั้น ตอนนี้สาม สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า ตอนแรก สามสองเก้า ไปบวกลบแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ถือว่าพลังบวกมา ค่อนข้างสูงพอสมควร จะถามว่าสูงมากไหมก็พอใช้ได้นะ พอได้ประมาณประมาณหนึ่งเลยแหละในการอัพเสริมแกร่งปีกเนี่ย พลังช่วยได้เยอะมากถ้าอัพอะตอนนี้เพิ่งมาครึ่งทางเอง มันตันเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ เราเพิ่งได้ หกสิบ เรายังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง เกมนี้นี่มีอะไรให้เล่นเยอะมาก ถ้าเราขยันและเราไม่ท้อ ไม่ท้อไม่ โอ้เกลือว่า โอ้ใช้ทองเยอะว่าไม่มีกิจกรรมโน่นไม่มีกิจกรรมนี่ ช่วงไม่มีกิจกรรมคุณก็ดองทองไปดิ เออเขาไม่มีมาให้ก็ดองไป พอเขามีมาก็ใช้เหมือนผมเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดดองทอง ตอนนี้ทองผมก็มี สองหมื่นสี่พัน ผมจะใช้จ่ายกิจกรรมสะสมรอบครั้งหนึ่งอะประมาณ แปดหมื่น ทอง และใช้วันเดียววันเดียว ใช้มาสอง สองกิจแหละ อืมเขาไม่มีกิจกรรมอะไรไหมให้มาเราก็เล่นปกติเล่นตาม quest ทำเคลียร์ quest เคลียร์อะไรไปประจำวันของเราไป เราก็ดองทองไป พอถึงเวลากิจกรรมที่เราต้องการเราอยากได้เราต้องวางแผนอะไม่ต้องวางแผนว่า เราจะทำอะไรตอนนี้ผมก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้คือต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ทอง เพิ่มมาให้ถึง แปดหมื่น พอถึง แปดหมื่น ถึงเราจะเริ่มทำใช้กิจกรรมนู่นทำนี่ได้อันนี้เราก็แค่ ทำเคลียร์ quest รายวันทำอะไรรายวันไปนะครับให้พลังมันเพิ่มอยู่ทุกอาทิตย์ ถ้าถัวเฉลี่ยขั้นต่ำเลยถ้าเพิ่มก็ก็ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณล้านหนึ่งนี่กำลังโอเคนะถ้าจะเพิ่มกันจริงๆนะวันละล้านนี่คือขั้นต่ำต้องเพิ่มให้ได้ แล้วก็จะอัปเดตไอ้ตัวนี้ด้วยขุนพลทอง ขุนพลทองตอนนี้กำลังจะขึ้นหกดาวตัวแรกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็น เลเวลห้าเอ้ยห้าดาวเลเวลเก้าแล้วขั้นต่อไปก็คือหกดาวแล้ว ผมกำลัง ไล่เก็บซื้อพวกวัสดุในการประกอบอยู่นะไอตัวอันแรกนี่ได้อุปกรณ์แดงมาแล้วไอตัวนี้เดี๋ยวเราไปซื้อ ซื้อรอบหน้า ไอตัวนี้ยังไม่มีประกอบนี่ผมขาดไอตัว ลูกทอง กับไอตัว ขุยแคริบเบียนก็เท่านี้เลยนะครับถ้าได้สองอันนี้มา แต่ไอแต้มมันเนี้ยผมมีไม่พอ เนี่ยไอแต้มตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้ทุกรอบเลยมันมีไม่พอแต่ขุยแคริบเบียนเนี่ยผมรีไปแล้วผมสามารถซื้อขุยได้เดี๋ยวผมจะซื้อขุยแล้วเราก็จะรีหาลูกทองกัน น่าจะเป็นไม่ อ่ะอาจจะคลิปนี้เลยก็ได้เพราะว่าคลิปหน้าแค่ตัว เพิ่มตัวหยกเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วนะครับมาเราก็ซื้อเลยก็ได้เดี๋ยวที่เหลือผมค่อยไปเคลียร์เอา มาซื้อเดี๋ยวเราก็รีหาไอ้ตัวลูกทองไว้ให้พร้อมเลย อ่ะไอ้ตัวขุยคาริเบียนผมมีแล้วต่อไป ต้องการลูกทอง ต้องกดออก เทคนิค ประกอบไม่ได้กดไม่ไปให้ว่ะนี่อืมอืมไป ลูกทอง รีหาลูกทองอันนี้ต้องใช้นะเราต้องใช้ ลูกทองจะออกเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ออกก็ไม่เป็นไร เพราะต่อให้ออกมาผมก็ยังซื้อไม่ได้ ไอตัวแต้มไม่พอ อือหือ ที่ไม่ต้องการนะออกบ่อยมากเหมือนมันรู้อะว่าเราต้องการอะไรอะพอเราไม่ต้องการก็โผล่พอเราต้องการแล้วไม่ค่อยออก ก็ประมาณนี้นะอีออกพอดีก็ประมาณนี้ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจ้ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ